กินไปไทยหรั่งกับyainangค่ะ มาแล้วค่ะ <laughs> มาตามคำสัญญาแล้วนะคะ มาม่าเกาหลี <laughs> ค่ะน้ำเดือดแล้ว ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง yainangแกะให้ดูเลย ไม่สอดไส้คาราเมลแน่นอนค่ะ <laughs> yainangตื่นเต้นนอนก็ไม่หลับ โอ้จะได้กินมาม่าเกาหลี ซึ่งเขาบอกว่าคนไทยบอกว่าเผ็ดมาก yainangอยากลอง อยากลองว่าเผ็ดมากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ร้อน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  นี่ค่ะซองเขา ก็จะมีสองซองเนาะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เมื่อคืนนอนก็ไม่หลับ เขาจะเผ็ดไหมอะไรเงี้ย เอ๊ะ เราเป็นคนกินเผ็ดแล้วจะมีอะไรเผ็ดกว่านี้อีกไหมอะไรเงี้ย โอ้ <laughs> เห็นสีเขาแล้วก็ชื่นใจชื่นใจ กลัว โอ้ย กลัวจังเลย อันนี้อีกซองหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นพวก โอ้มีงาด้วย โอ้เขาใส่งาให้ด้วย โอ้โหดูสีเขา ว้าว แต่วันนี้yainangมีอะไรจะสนุกสนุก ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเผ็ดไม่พอ yainangจะเล่นสนุกสนุกใส่อันนี้ ใส่พริกป่นเพิ่ม หรือว่าถ้าเขาเผ็ดพอก็จะลองใส่ดูเนาะ สนุกสนุกดี เด็กๆอย่าเลียนแบบนะคะ yainangสนุกสนุกไปอย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> ดูสีเขาพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้สีน่ากลัวนะ โอ้ยตายจะกินได้ไหมเนี่ย ดูสิคะ จะกินได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ้าว นับค่ะนับค่ะเนี้ย เตรียมตัว พร้อม กระดาษ พร้อม นมพร้อม <laughs> พริกป่นพร้อม โอ้ตายแล้วตายแล้ว แต่ก่อนอื่น ขอบคุณ 10,000 ไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณแฟนทุกคนค่ะ อือฮึ ดีใจจังเลย อือฮึ ดีใจจังค่ะ ขอบคุณทุกคน ที่พูดไปเนี่ยเพราะอยากให้เส้นเขาเย็นนะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ดแล้วก็ yainang จะมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย ตั้งใจกินอ่ะ หนึ่ง สอง สาม อร่อยค่ะ มีรสเผ็ด เส้นเขาก็เหนียวนุ่มด้วยนะ รสชาติดีค่ะ สมละที่เขาดัง รสชาติดีจริงๆค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลย เผ็ดเริ่มมาละ ความเผ็ดเริ่มมาแล้วค่ะ เออเริ่มมาละ เอางี้ yainang ลองใส่พริกดูอีกเนาะ ว่าจะกินได้ไหม เด็กๆอย่าทำตามนะคะ ลองดูลองดูว่ายายจะกินได้ไหม อ้าว challenge แล้วค่ะเนี้ย สีแดงหนักกว่าเดิม <laughs> ตาย yainang ตายตอนนี้แหละ เริ่มแสบปากแล้วค่ะ คำแรก สู้ตายค่ะ <laughs> จะกินได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ เผ็ด พริกป่นไทยนะคะเนี่ย อย่าว่าไม่เผ็ดนะ แต่อร่อยค่ะ อร่อย โอ้ยเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มเผ็ดแล้ว <laughs> เริ่มเผ็ดแล้ว โอ้ อุ้ยเผ็ด อืม อ๋อ เผ็ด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  แต่ก็ทนได้ อือ ก็ประเผ็ด ประมาณที่ว่า ยายกินเนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นวันนั้นน่ะเนี่ย รสชาติเดียวกันเลยความเผ็ดระดับเดียวกันเลย หน้าแดงแล้ว <laughs> ขอเติมน้ำซุปหน่อยนึง เติมน้ำซุปหน่อยนึง ยายว่ามันแห้งไป นิดเดียวช้อนหนึ่ง แสบลิ้นเลยค่ะ แต่ก็กินได้ <laughs> ตอนนี้yainangกำลังทำ poker face อยู่ <laughs> poker face ไม่เผ็ดค่ะไม่เผ็ด ไม่เผ็ด เหงื่อเริ่มแตกแล้วค่ะ เริ่มมาแล้วความร้อนในลิ้น รอบปากแล้วค่ะตอนนี้ ริมฝีปากเริ่มออกร้อนแล้ว แต่ก็ทนได้นะคะ แต่ยอมรับว่าเขาก็เผ็ด แต่อยากลองเฉยๆ ว่ายายจะกินได้ไหมตามที่ยายเคยกินอ่ะ โอ้ เขาอร่อยนะ อร่อยมากเลย ไม่ผิดหวังค่ะที่รอ ไม่ผิดหวัง เริ่มออกร้อนแล้วค่ะ <laughs> สนุกดี แต่ว่าทดสอบความเผ็ดของตัวเอง อย่าทำตามนะคะเด็กๆ อย่าชินแล้ว อร่อยมาก ยอดเยี่ยม เป็นมาม่าที่อร่อยที่สุดที่ตั้งแต่กินมา <laughs> เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยทุกคนนะคะ